สวัสดีครับพบกับ Set-thong ครับ เหมือนเช่นเคยครับพบกันก็จะนำข้อมูลดีๆเกี่ยวกับเรื่องของคาถามาฝากกัน สำหรับในครั้งนี้ผมได้ข้อมูลคาถาปลุกพระของหลวงพ่อกวยนะครับจึงนำมาฝากกันเป็นคาถาปลุกพระใครอยากรู้ว่าอภินิหารของพระของเรานั้นมีหรือไม่อย่างไรนะครับก็ลองใช้คาถาบทนี้ปลุกพระนะครับ ก่อนที่เราจะ ปลุกพระเราก็ต้องรู้จักก่อนว่าพระองค์นั้นเป็นพระอะไรอย่างไรนะครับเพราะว่าเราต้องระลึกถึงคุณบารมีของพระองค์นั้นนะครับ ก่อนที่จะใช้คาถาให้ระลึกถึงหลวงพ่อกวยก่อนนะครับเพราะเป็นคาถาของหลวงพ่อกวยนะครับ ทีนี้การที่จะใช้คาถาให้ได้ผลนั้นน่ะเราต้องใส่จิตเข้าไปใน พระที่เราถืออยู่ก็หมายความว่าให้ถือพระขึ้นมาไว้ในมือแล้วก็เพ่งลงไปที่พระจากนั้นขึ้นนะโมสามจบนะครับ ตั้งจิตไปที่พระนะครับขึ้นนะโมสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะจากนั้นระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับระลึกถึงพระที่เราถือไว้ในมือแล้วท่องคาถานี้จะ1จบ3จบ9จบก็แล้วแต่ทำให้จิตใจเรานิ่งและเพ่งไปที่พระที่เราถือแล้วลองสังเกตดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ จิตใจต้องนิ่งนะครับเพ่งไปที่พระนะครับ ขึ้นคาถานี้นะครับ โสทายโยนะโมนะมัสกาโร โสทายะอิมังคาถา พุทธมาเรโส ธัมมมาเรโส สังฆมาเรโส อีกสักครั้งนะครับ โสทายโยนะโมนะมัสกาโร โสทายะอิมังคาถา พุทธมาเรโส ธัมมมาเรโส สังฆมาเรโส ผมท่องให้ดูเป็นตัวอย่าง2รอบนะครับแต่ว่าเวลาท่านทำจริงๆเนี่ยอาจจะเป็น1ครั้ง3ครั้งหรือ9ครั้งถ้ายิ่งทำให้นิ่งจะยิ่งดีนะครับคือทำให้จิตใจเรานิ่งแล้วเพ่งไปที่พระแล้วเราสังเกตเมื่อเราใส่จิตใส่ใจไปที่พระแล้วเราสังเกตว่าพระกับมือเราสัมผัสกันอย่างไรมีความรู้สึกอย่างไรนั่นคือผลที่เกิดขึ้นนะครับทั้งหลายทั้งปวงนั้นเป็นข้อมูลคาถาที่ได้มาเป็นข้อมูลคาถาของหลวงพ่อกวยเป็นคาถาปลุกพระนะครับผมบอกไว้เสมอนะครับว่าเราจะใช้คาถาให้ได้ผลนั้นเราต้องเป็นคนดีมีศีลธรรมนะครับการเป็นคนดีมีศีลธรรมประกอบไปด้วยการคิดดีพูดดีทำดีเราต้องถือศีลห้านะครับถือศีลห้าไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่เบียดเบียนชีวิตสัตว์ ไม่ลักขโมยปล้นจี้ของคนอื่นมาเป็นของตนเองนะครับไม่ ประพฤติผิดในกามไม่ผิดลูกผิดเมียชาวบ้านเขานะครับ ไม่โกหกมดเท็จหลอกลวงนะครับไม่เสพเครื่องดองของเมาไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดทั้งหลายทั้งปวงรวมแล้วจึงจะเรียกว่าเป็นคนดีมีศีลธรรมก็คือการถือศีลห้าซึ่งเป็นหัวใจหลักของเราชาวพุทธ ถ้าจะให้สูงกว่านั้นเนี่ยก็ควรจะถือศีลแปดการถือศีลแปดก็จะได้ผลมากขึ้นอีก เราถือศีลศีลก็จะคุ้มครองเรานอกเหนือจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของการประพฤติปฏิบัติตนให้ถูกต้องตามขนบธรรมเนียมประเพณีตามอริยธรรมที่ดีที่งามทั้งหลายทั้งปวงนั้นคือสิ่งที่เป็นมงคลชีวิตถ้าเราปฏิบัติดีประพฤติดีปฏิบัติดีสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นศีลไม่ว่าจะเป็นความดีก็จะคุ้มครองเรานะครับนอกเหนือจากนั้นแล้วเราใช้คาถาคาถาก็จะยิ่งได้ผลมากขึ้นนั่นเองนะครับทั้งหลายทั้งปวงเป็นเรื่องของข้อมูลคาถาที่ได้มาจาก ข้อมูลคาถาของหลวงพ่อกวยนะครับเป็นเรื่องราวดีๆครับเกี่ยวกับเรื่องของคาถาขอบคุณครับที่รับชมรับฟังกัน ขอให้พระคุ้มครองครับขอบคุณครับสวัสดีครับ